โอเคก็กราบสวัสดีทุกคน วันนี้มาอยู่กับผมในเกม Dead by Daylight กันครับ วันนี้เรามาเป็นฆาตกรครับหรือ Dead Tinker คือแบบเพิ่งเจอห้องนะผมมันก็นานอยู่แล้ว โอเค เมื่อเขาพร้อม เราพร้อม ใจพร้อม เราพร้อมครับ อ้าวกดไม่ได้คนโอเค เราไปลุยกันเลย ผมเล่น The Dead Tinker เป็นตาที่สองโอเคโรโลเขาอาจจะโหดก็ได้ เพราะเขาน่าจะจูเก่งอยู่แล้ว สี่คนน่าจะรอดสี่ก็เป็นไปได้ครับทุกคน ผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่ถ้าเก็บได้หมดมันก็ดี ผมก็ยังยิงไม่แม่นนะทุกคนโอเคเรามาอยู่ในด่านคลานคลานทรมานคลานคลานทรมานใช่ด้วยโอเคกระตุกกระตุกนิดหน่อยนะครับผมว่าเสียงพัดลมผมดังมากตอนนี้ผมเดินอ้าเหมือนผมเห็นจะจูจะจูกเหรอจูกเหรอไปไหนไปไหนอ่าอ่าผมหลอกนะผมหลอกนะอืมเอ้ยเราช่วยกันเหรอไปไหนน่ะผมล่าเขาอยู่เลยอันนั้นอันนั้นเอ้ยติดกล่องอ่ะโอ้โหไม่โดนเงี้ยจะจิ้มเขาเรียบร้อยหนึ่งทีใส่กระสุนก่อนเจอคนผมเห็นน้ำเมื่อกี้นะนี่ไงไงไง เขายังวนเวียน เขายังวน ไอ้ตรงไปแล้ว เฮ้ย อย่ามาจุกคิงมากเลยนะ เอ้ยเขาไปไหนแล้วนะเมื่อกี้อยู่ไหนนะ อะไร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  อะไรอะไรแจกจ่าย damage แจกจ่าย damage ทุกคนแจกจ่าย damage โดนทุกคนโดนทุกคนไฟฉายทำอะไรผมไม่ได้ ไปซ้ำนี้เลยทุกคน อย่าดิ้นสิอย่าดิ้น ใส่กันสนุก เขาผมไม่ได้เฝ้านะ อุ้ยผมไม่ได้เฝ้านะผมไม่ได้เฝ้านะ เออเออกดผิดกดผิด มันไปยิงแม่นเลย โอ้โห ไปไหนอ่ะโอ้โหเขาอยู่ตรงนี้เต็มอ่ะ เออ อะไรอะไร อะไรเขามาช่วยกันเต็มเลยทุกคน อุ้ย ชอบทำอย่างนี้อ่ะชอบทำอย่างนี้ก็ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้อ่ะ โอเค ตีไม้มา ไฟฉายหมดแล้วสิไฟฉายหมดแล้วบ้านนี้เหรอที่บ้านเล็กเหรอ ได้หาไหมได้หาไหมมีไหมมีได้หาไหม ไม่มีก็นอนไปไม่มีก็นอนจมไป โอ้เลือดเต็มจอเลย ออกไปไหนแล้ว เดินหาไม่เจอทุกคน ไปไหน ช่วยกันเก่งช่วยกันเก่ง ไปอยู่เสาเดิมไปเสาเดิมเลยทุกคน ไปไป อันนี้เขาไปฮิวกันหมดแล้วครับ นั่นนะ นะ ตีหนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่งทีไปไหน โอ้โหไม่โดนไม่โดน เห็นนะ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  จะมาจู๊สี่สิบสองแถวนี้นะ ไม่ไม่ไม่กดไม่กด มาดูมาดู อะไรอะไรอะไร อะไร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  เออไม่แตกครับทุกคน ไม่เยอะอย่างนี้ อ่าอ่า อ่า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  อ่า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 แจกจ่าย damage แจกจ่าย damage เอาคนนี้ตายกันดีกว่า อุ้ย หลบเป็นอ่ะ เดวิดคิงทั้งทีมมาได้กันมันเนี่ยมาได้กันมันเนี่ย ไปไหนไปไหน โอ้โหชอบแจกจ่ายแจกจ่าย damage แจกจ่าย damage เสานี้เลยครับผม ผมไปหาต่อเลย เมื่อกี้เครื่องปั่นไฟเครื่องไหนอ่ะ มันมีเครื่อง อันนั้นผมเห็นนะ ผมเห็นนะ ผมเห็นนะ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  อืมไปไหน ไปไหนไปไหนไปไหน กระทืบไปหนึ่งทีกระทืบไปหนึ่งที ไปไหนแล้วไปไหนกันหมดแล้ว กระทืบให้หมด กระทืบกระทืบให้หมดกระทืบให้หมด ผมว่าเขาไปปั่นเครื่องกัน ตอนนี้เขาเจ็บสอง อันไหนเจอละ เอาไปกระสุนดาบแล้วก็กระทืบเข้มที เขาฉีกขวาผมก็ฉีกขวาได้เหมือน ไม่ยังเล่าจริงๆแล้ว มาเย็บเย็บใช่ไหมเย็บเย็บ ใช่ไหมเย็บเย็บใช่ไหมเย็บเย็บจะจูก่อนจะจู จะจูก่อนไปหนึ่งทีไปหนึ่งที ตามรอยเท้าตามรอยเท้า โอ้โหยิง เกิน ผมยิงไม่แม่นนะทุกคน แต่ผมสามารถกลัวเขาต่อได้ อ่าตัน เอ้ยตัน ตันแล้วไง วิดชิงทั้งทีมเลยเหรอที่ทิ้งทั้งทีมเหรอ ไหนเนี่ยโอ้อุ้มอุ้มอุ้มไปหนึ่งทีอ่ะปานปานปานกันเก่งเขาปานกันเก่งทุกคน คนนี้น่าตายนะ ยังไม่โดนแขวนเลยฮะ เมื่อกี้เขาอยู่ตรงไหนนะ อันแน่อยู่แถวนี้ซะด้วย จูเก่งเหลือเกินจูเก่งเกินไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน โอ้โหเหยียบวืดวืดวืด จะจูเก่งอะไรขนาดนั้น ไปอุ้มก่อน ปล่อยนี้ไป ปล่อยนี้ไป อีกสองเครื่องกับอีกสองคน ใส่กระสุนหน่อย สองเรียบร้อย เครื่องข้างหลังไม่มีแล้วอยู่แต่เครื่องข้างหน้ามีอยู่สามเครื่อง จักเครื่องนี่แหละ เนี่ยอาจจะไปช่วยเพื่อนด้วย อาจะไปช่วยเพื่อนกันเขาจะไปช่วยเพื่อนเขาจะไปช่วยเพื่อนเขาจะไปช่วยเพื่อนผมเห็นผมเห็นผมรู้ผมเห็น คาดไปไหน อยากได้เสาไหนครับ อยากได้เสาไหนครับทุกคนเสานี้ช่วยไปผมแจกจ่าย damage แล้ว อืม ปีวันนี้ไหนเอ่ย อันนั้นผมเจอแล้ว ฉีกฉีก ช่วยเพื่อนไหมช่วยเพื่อนไหม ในหาดในหาด เรียบร้อย ช่วยเพื่อนไปไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน ไปเออไปช่วยเพื่อนไปช่วยเลย ผมชอบ ผมชอบแชร์ damage อยู่แล้ว ต้องตายสักคน reload กระสุน reload กระสุนหกสิบสอง ฮิวกันหรือเปล่า กระทืบใหม่ที นี่ ปั่นเครื่องกันหรือเปล่า อันไหนเราจะมาช่วยเพื่อนจริงด้วย อันน่ เห็นนะเห็นนะ เตบจุกเหรอไม่ยิงหรอ ไม่ยิงเลยไม่ยิงเลย ไม่ยิงหรอกไม่ยิงหรอก ช่วยกันปะช่วยกันปะ ผมจะแขวนทิ้งให้หมดเลย ช่วยเก่ง ปากปาก อีกสองคน ผมว่าข้างนู้นผมว่าข้างนู้น ทึบทิ้งทิ้งก่อนทิ้งก่อน กระทืบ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  ช่วยกันแล้วฮิวกันแล้วฮิวกันแล้ว เครื่องนี้จะเสกเครื่องนี้จะเสกทุกคน เขาปั่นกันเยอะเขาปั่นกันเลยปั่นกันเลย อันแน่หมูหมิ่นนะหน้าประตูอ่ะ หมูหมิ่นนะ ไม่ต้องมาปั่น ผมไม่ให้ปั่น อันหนอ อันหนออันหนอหนีไปไหนอ่ะ หนีไปไหนอ่ะ เฮ้ย เขาโดดไว ออกไปแล้วอ่ะ อันน่ะผมเห็นผมเห็น ผมเห็นครับอันน่ะ ไหนไปไหนไปไหน ไปไหน ไปไหน ผมเห็นผมเห็น <coughs> มาติดคอเลย ไปหนึ่งสเต็ป มีลมเคนอะ อีกคนอยู่ไหนนะ อีกคนอยู่ไหนนะ โอ้ รอช่วยด้วยทุกคน โอ้โหไวกันจริงๆฉีกขวาตัวหนึ่งผมเห็น สวัสดี นี่นะวิ่งเหมือนรอด ขวาเหรอฉีกขวาเหรอโอ้ไปไหนแล้ว ฉีกกันแกง สองคนนี้เออ ผมเห็นผมเห็น ผมเห็น คนผมเห็น เฮ้ยไม่โดนแล้ว โอ้ย ไปไหนแล้วไม่รู้ไปไหนแล้ว เขาไปเล่นบ้านเล็กฮะทุกคน โอ้โหรอยเท้าแบบ เยอะมาก เลือดกระสุน กระทืบเครื่อง เขาก็เจ็บไปละทุกคนเชื่อผม พอไม่ปั่นผมก็เดินโซนเงี้ยก็มาได้ทั้งวันนะครับทุกคน อันน่ะ อยู่เครื่องนี้กันสองคนเลยทุกคน คนนี้เหมือนจะ เก่งเหมือนจะเก่งเหมือนจะเก่ง ไปเล่นมาเล็กแล้วไปเล่นมาเล็กแล้ว เฮ้ยผมคลิกขวาไม่ได้ เขาเขาสี่สิบสองใส่ผมเนี่ย ชอบ อันอันเอ้ย อะไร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  เอ้ยไปโดนเยอะ เฮ้ย เขาเก่งจังวะ ทุกคน เขาจุกแบบ จะมาจุกอะไรแถวนี้แล้วเอ้ย นั่นแหละ เขาเก่งมากทุกคนนะ ผมบอกเลย เขาตามทันอยู่ดี เล่นลิ้นกับผมหมอเล่นลิ้นกับผมหมอ อืม แจกจ่าย damage ครับทุกคน เสาอยู่ไหนไม่รู้ จะลงห้องวีก็ไม่ไหว เอาเสานี้แล้วกันเสานี้ไม่ไปสักที ไป อีกคนหาหลุมแล้วไม่เนี่ยอีกคนหาหลุมแล้วไม่เนี่ยเจอหลุมแล้วมึงเนี่ยเหรอ ผมเดินหาครับทุกคนผมเดินหา อันนี้โอ้อยู่ไกลนะเนี่ยอยู่ไกลนะเนี่ยโอ้เขาโดดหลุมเขาเจอหลุมจริงด้วยทุกคน โอเคก็เก็บไปสามนะฮะมาดูแต้มกันเถอะ เยอะได้เยอะอยู่มั้ย ได้แต้มทั้งหมด สองหมื่นหก โอ้มีโบนัสเกมด้วยทุกคนอ๋อผมใส่แต้มเรือมา โอเค เวลเรือนด้วย ก็จบไปอีกหนึ่งเกมครับทุกคน โอเค ก็ ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับวันนี้ถ้าใครชอบวิดีโอนี้กดถูกใจกดติดตาม และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง ด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย